พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ถือเป็นทางเลือกที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวหันมาใช้เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้า ซึ่งสาเหตุในการเลือกลงทุนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ของผู้ประกอบการรายนี้ เกิดจากต้องการลดต้นทุนด้านพลังงานไฟฟ้า ด้านผู้ประกอบการรถสาธารณะสะท้อนว่า ที่ผ่านมาต้องเจอกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้ต้นทุนในการประกอบอาชีพเพิ่มสูงขึ้น ทั้งด้านพลังงานไฟฟ้าและพลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งปัจจัยทั้งสองอย่างสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างต่อการประกอบธุรกิจ แต่การแก้ไขปัญหาด้วยการขึ้นราคาโดยสาร อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
อย่างถ้าต้นทุนพลังงานอย่างกรณีของเราเป็นระบบบริษัทขนส่ง ซึ่งมันจะต้องใช้พวกน้ำมันต้นทุนพวกนี้มันจะเป็นสัดส่วนหนึ่งประมาณ 30% ของเรา เราก็จะต้องหาทางออก ส่วนของโซลาร์เซลล์นี่ก็เหมือนกัน มันจะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะลดต้นทุนให้ลงได้ เราไม่ต้องมาใช้การของไฟฟ้า เราใช้โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็จะไม่มีการเสียค่าไฟอีกตลอด ส่วนของน้ำมันเราก็จะดูว่าสิ่งไหนถ้ามันขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามัวไปวิตกกังวลว่าต้นทุนมันสูงขึ้น เราจะต้องไปปรับราคา ผมมองว่ามันยังไม่ใช่ทางออก
ให้ในระหว่าง Q2 กับ Q3 ที่มันเงียบ
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการด้านโรงแรม
เราจะทำการท่องเที่ยวนะทราบเราก็เลยพยายามสร้างหา
ที่สะท้อนปัญหาในลักษณะเดียวกันว่า ภาคการท่องเที่ยวและโรงแรมประสบปัญหาด้านต้นทุนมาตั้งแต่ช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด รวมไปถึงต้นทุนค่าไฟฟ้าและเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น หากมีการปรับขึ้นค่าแรงในทันที จะส่งผลโดยตรงต่อผู้ประกอบการที่ต้องแบกรับต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น จึงอยากให้รัฐบาลได้มีนโยบายการตรึงราคาน้ำมันและพลังงานก่อน จึงจะสามารถขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับแรงงานได้อย่างไม่กระทบกับต้นทุนประกอบกิจการ
สิ่งหนึ่งที่เราจะมองเห็นก็คือเราไม่ได้บอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ นะคะเรามองเห็นมิติว่ามันควรจะทำมันเพิ่มได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราสามารถควบคุมเรื่องพลังงานนะคะเรื่องของราคาค่าไฟได้เนี่ยมันก็จะไป benefit กับสิ่งที่ทำให้ ผู้ประกอบการในเมืองเราเนี่ยสามารถจะดูแลบุคลากรในตัวเองได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อันไหนที่มันควบคุมได้อะไรอันไหนที่รัฐบาลช่วยได้นะก็ควรจะช่วยเพราะว่าการจ้างแรงงานเนี่ยเพราะว่าโดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันต้องใช้คนในการขับเคลื่อน
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวยังสะท้อนอีกว่า เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงให้กับแรงงาน ซึ่งสามารถเป็นไปได้ แต่อาจจะต้องมีการควบคุมต้นเหตุของต้นทุนการประกอบอาชีพที่สูงก่อน โดยเฉพาะต้นทุนด้านพลังงานที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของผู้ประกอบการเสียก่อน จึงจะสามารถขึ้นค่าแรงได้อย่างไม่ต้องแบกรับต้นทุนเพิ่ม วีรพัฒน์ยาตรา ไทย PBS รายงาน